มื้อนี้เมพาทุกคนมาชมสวนไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเนาะค่ะพี่น้อง ปกติเมก็สิอยู่ตาสวนเจ้าของนะคะมื้อนี้มาชมงานกับแม่ เนื้อที่ตรงนี้ก็ประมาณ5 ไร่กว่าๆค่ะ
ของงาน
5 ไร่กว่าๆเลยเนาะคะนี่ ซึ่งแม่ก็กำลังเก็บแหนงให้เฮาอยู่นะคะ
เก็บแหนงให้ลูกสาวกันเนี่ย
จ้ะ แล้วก็ ความเป็นไปเป็นมาของแม่ที่จุดเริ่มต้นจากการที่มาปลูกอันนี้นี่ มาจากตรงไหนคะแม่
คือว่าพี่ปิ๊กเพิ่นว่าแม่อายุหลายแล้ว
จ้า
แล้วอยากให้ปลูกไผ่บงหวานนี่คือ เขาปลูกที่เดียวก็คือ ได้กินตลอด
จ้า แล้วก็ดูแลก็บ่ได้ยากเนาะแม่เนาะ
ดูแลกับบ่ยาก
แล้วก็
ได้ผลผลิตดีอยู่ได้นี่เวลาเขา
เรื่อง
หมดหน้าฝนแล้วเขาก็ต้องตกตัดแต่งกิ่งเพิ่น
จ้า
พักกอ
คือมาถึงช่วงแม่เราพักก่อพอดีเนาะค่ะบ่ซั้นเราก็สิได้เห็นหน่อหลายๆ
ขอแล้วนี่ อันนี้มีแต่แหนง
เป็นตาสะออนคักค่ะเนี่ย
อันนี้มีแต่แหนงเก็บแหนงให้อันนี้
แล้วระยะการปลูกได้แม่ประมาณเท่าใดของแม่ปลูกอะ
อันนี้แม่ปลูกมาได้2 ปีแล้วค่ะเนี่ย ปลูกได้2 ปีแล้ว
จ้า แล้วเริ่มให้ผลผลิตนี่ตั้งแต่ จักเดือนจักปี
แต่ปีไก่ปีที่แล้วมาเลยแม่ได้ขายนะปลูกได้ปีหนึ่ง
จ้า อ๋อ
เพราะว่าตอนแรกก็บ่กล้าเก็บมันเพราะว่าออกหน่อย
จ้า
มันนี้พอมันออกผลผลิตให้หลายๆก็ เก็บขาย
จ้า
จับไปขาย
อ๋อแปลว่า คือถ้าเราอยากปลูกตรงนี้นี่คือประมาณปีหนึ่งเนาะค่ะปีหนึ่งเราสิเริ่มได้ผลผลิต
แมน ปีนึงเขาได้ผลผลิตเลยได้ขายเลย
จ้า นี่ เราเฮ็ดดีดีเด้อค่ะพี่น้องเนี่ยเราแต่งกิ่ง
อันนี้ตัดแตงกิ่ง
อันที่มีแหนงนี่คือว่าแม่เราแต่งไปแล้วเด้อค่ะพี่น้องเนี่ย
ตัดแตงกิ่งไว้ แตงไปแล้วค่ะนะ
แต่งไปแล้วแล้วมันนี่ เวียกแม่เราหลายค่ะ เราเฮ็ดหลายอย่างในสวนเราอะ เนี่ยค่ะ ส่วนรายได้เด้อค่ะแม่รายได้จั่งใด
รายได้นี่ ถ้ามันออกช่วงมันออกหลายๆก็มือละ1,500 แม่ก็ได้
จ้า อืม
อันยังสิไล่มือบ่ได้ก็มือละ400 500
อืมสบายเลย
จ้า
ปลูกเทื่อเดียวรับเงินตลอด
มีออเดอร์ ก็ตัดแตงตัดให้เขาเจ้า
จ้า
ออเดอร์สั่งมาก็ตัดให้
อืม
ไปส่งเลย
ค่ะ นี่ก็เป็นแบบเศรษฐกิจแบบว่าพอเพียงเนาะค่ะพี่น้อง
กินพอเพียง
เพราะว่าหนึ่งล่ะข้อดีของการปลูกไผ่ก็คือว่าถ้าสมมุติว่าเราปลูกเนี่ย ปลูกเทื่อเดียวบ่ค่อยมีศัตรูพืชเด้ค่ะไผ่
แม่นสบายเลย
แล้วแม่ใส่ปุ๋ยปีหนึ่งนี่แม่ใส่เท่าใด
แม่เอาปุ๋ยมาใส่นี่2 กระสอบ
อืม จ้า
ปุ๋ยปรับหนาดินนะใส่ปุ๋ยปรับหนาดินน้ำเด้
ใส่ปุ๋ยปรับหน้าดินพร้อม
จ้า
แล้วสูตรปุ๋ยได้แม่ สูตรปุ๋ยนี่แม่ใส่อิหยัง
ปุ๋ย ของแม่ใส่ปุ๋ยสูตร15 15
จ้า
แล้วกับปุ๋ยปรับหนาดินเขาเอิ้นปุ๋ยอย่างไร
ปุ๋ยอินทรีย์บ่ฮึ
ปุ๋ยอินทรีย์นะ
อืม
เอามาผสมกัน
จ้า
แล้วแม่ก็หว่าน
เนี่ยค่ะแหนงก็หลายหลายได้พี่น้อง
แหนงหลายโพดเนี่ย พี่น้องผู้ใดสนใจอยากเอาไปปลูกกันนี้ต้นพันธุ์ขายเด้อ
ใครอยากได้พิกัดต้นพันธุ์เนาะเดี๋ยวเมย์จะถิ่มเบอร์ติดต่อให้เนาะค่ะพี่น้อง
ต้นพันธุ์ต้นละร้อย
เบอร์ติดต่อจากทางสวนให้เพราะว่าแม่เรามีต้นพันธุ์หลายเนาะค่ะพี่น้อง
นี้ไปหักเอากอนั่นก็มาถึง
จ้าปุ่นนะ สะออนคักเลยค่ะ
มึงรู้แต่ละกอแขนงถึงเต็มเลย
เราขั้นกลางนี่แม่เราก็มีการปลูกหมักฮุ่งกล้วยพร้อมเด้อค่ะพี่น้องเนี่ย
ปลูกกล้วยนะ
ส่วนระยะห่างในการปลูกนี่แม่เท่าใด
2 คูณ 4
อ๋อ2 คูณ 4เนาะค่ะ เพราะว่าถ้าเราปลูกชิดหลายเกินไป เวลาเราแต่งกิ่งหรือว่าเวลานั้นมันก็สิบ่ค่อยสะดวกเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าอันนี้แม่เราเอาแบบในระยะที่ดีแถมมีการปลูกแบบว่ากล้วยแซมพร้อมเนาะค่ะ
ปลูกกล้วยแซมน้ำเด้นี่
จ้ะนี่ ก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยเนาะแม่เนาะ
แม่นจ้า
เพราะว่าหนึ่งล่ะเราปลูกเทื่อเดียว ได้เก็บกินตลอดเนาะค่ะอายุของไผ่ก็
กินตลอด นี่ช่วงเดือนฝนนี่ก็ขึ้นน้ำให้แล้วบัดนี้ก็
อู้หลายปีเนาะค่ะพี่น้อง จ้ะ
แม่นผลผลิตเลยล่ะเนี่ย
กินได้ไปฮอดรุ่นลูกรุ่นหลานเนาะแม่ปลูกเทื่อเดียว
แม่น ปลูกทีเดียวจบเลย
จ้ะ
นี่สิได้มาแต่งแขนงมันอีกเด้นี่ มันออกมาเด้
ผู้ใดสนใจเนาะค่ะพี่น้องอยากมาเบิ่งงานหรือว่าอยากได้ต้นพันธุ์จั่งซี้กะเดี๋ยวแม่จะถิ่มเบอร์ติดต่อไว้ให้เนาะ มาเบิ่งสวนหรือว่าอยากได้ต้นพันธุ์เนาะค่ะอันนี้แม่เราขายต้นพันธุ์ละเท่าใดแม่สมมุติ
ต้นละ 100จ้า
อ๋อต้นละ100เนาะค่ะ ต้นละ100 บาท ผู้ใดอยากได้ก็สามารถโทรมาติดต่อแม่เราได้เนาะค่ะ สวนก็จะอยู่ที่อำเภอเวียงเก่าเนาะค่ะจังหวัดขอนแก่น
แม่น
เนี่ยค่ะ บ่ได้มาเบิงบ่ได้มาชมตอนที่เราสับหน่อเนาะค่ะพี่น้องก็ต่างคนต่างยาก
ตอนออกหลายๆเนาะ
เนี่ยค่ะ
ตอนช่วงนอออกหลายๆนะโอ้
แต่เสียดายคักเนาะ
ยสะอ่อน
แล้วก็รายได้ต่อมื้อก็บ่แม่นน้อยๆเด้เนาะแม่เนาะ
แม่นน่ะ
มื้อละพันพู้นน่ะแม่เลาว่าเนาะ
1,500มือบ่ได้ก็500
จ้า มื้อบ่ได้ก็500แล้วสวนเราก็บ่ได้ปลูกแต่อันนี้อย่างเดียวค่ะพี่น้องหลายอย่าง มีการเลี้ยง
เลี้ยงตั๊กแตน
ตั๊กแตนพร้อมเนาะค่ะ ถือว่าเป็นสวนเกษตรผสมผสาน ตัวอย่างเลยก็ว่าได้เนาะค่ะนี่
เลี้ยงเชี่ยมีแก
จ้ะนี่มีกล้วยก็ ออกเคี้ยแล้วค่ะพี่น้องนี่โอ้ ดีเนาะแม่แบบเนี้ยปกติเขาจะบ่มีการปลูกอันแซมเด้เนาะ
แม่นอันนี้แม่มาปลูกปีกายนี่ที่นี่แม่ว่าแม่เลี้ยงตั๊กแตนก็เลยว่าปลูกเอาใบไว้ให้ตั๊กแตนวันนี้มันเป็นหน่วยเขาก็ได้กิน
จ้ะ จ้ะ เนี่ยค่ะพี่น้อง
ได้
ปกติไผ่ก็มีแต่ไผ่เนาะค่ะอันนี้แม่เรามีการปลูกกล้วยพร้อมแล้วกล้วยก็บ่แม่นว่าบ่ได้หวีเด้ค่ะนี่
ขายพอ
ได้กินออกหวีออกเครือทุกต้นค่ะพูดอ่ะ นี่ต้นนี้ก็ได้เครือเนาะค่ะ3 ต้น 4 ต้นเลี้ยงกันนี่ ตกเครือเบิดเนาะค่ะ
ออกเยอะหลาย เจ้านี่แม่ก็เข้ามา ก็เบิ่งหน่อไม้ก็มาตัดออกไป
ส่วนระยะห่างก็อย่างที่บอกเนาะค่ะเป็น4 คูณ 2เนาะค่ะ4 คูณ 2เมตร แล้วช่วงระยะในเวลาในการพักกอหรือว่าแต่งกิ่งนี่แม่เลือกเป็นช่วงใดจ้ะ
เขาแล้วพอดี
เขาแล้วพอดีเนาะจ้ะ
เขาแล้วพอดี
แล้วหลังจากนี้ก็สิแบบใดมีการขึ้นน้ำจั่งซี้บ่
ก็แต่งกิ่งแล้วเขาก็ขึ้นน้ำให้
จ้ะ
ขึ้นน้ำให้อาทิตย์ละครั้ง เพิ่นก็สิออกเนาะเขาก็ได้ผลผลิตตลอดแล้วบัดนี้
จ้ะ อ๋ออันนี้ก็คือรูปแบบของการที่เราสิเฮ็ดแบบว่า ไผ่นอกฤดูเนาะแม่เนาะแม่นบ่
แม่นลูกใช้นอกฤดู
เนี่ยจ้ะทุกคน หน่อเขา
หักกันไหมน้องแม่บ่เห็นได้นั่น
จ้ะ
หักมา
มันเป็นหน่อหน่อน้อยๆ
หักเลยหักเลยแหนงมันตกว่าแม่นนอ
แม่นบ่
แหนงมันตัวลูก
เนี่ย มันเป็นหน่อเหรอแม่นี่ นะคะบรรยากาศกะแรงๆนะคะพี่น้อง ค่ะสำหรับคลิปนี้เมกะ ขอจบไว้เพียงแค่นี้ค่ะพี่น้องมื้อนี้กะพาทุกคนมาชมสวนนะคะของแม่ปุ๊กนะคะสวนไผ่บงหวานเวียงเก่านะคะผู้ใดอยากติดตามช่องเดี๋ยวเมกะจะถิ่มลิงก์ถิ่ม ช่องไว้ให้เนาะค่ะเพื่อแบบว่าผู้ใดอยากติดตามศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลเรื่องการปลูกการตัดแต่งกิ่งหรือว่าอยากสอบถามเรื่องราคานะคะเดี๋ยวแม่จะถิ่มไว้ให้เนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นทั้งหน้าช่องแม่แล้วก็เบอร์โทรเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ